ครับในคลิปนี้นะครับก็จะมา สอนพล็อตข้อมูลที่เหมือนสิ้นด้วย matplotlib นะครับผมอย่างแรกเราก็นำเข้า library ต่างๆ เช่น numpy raster.io matplotlib แล้วก็ OpenCV นะครับ แล้วก็ทำการแปลงภาพจาก 16 บิตนะครับ เป็น 8 บิต ก็คือภาพจาก 16 บิตเนี่ย มันจะที่เราได้กำหนดในคลิปแรกนะครับ ค่า max กับ min ค่า min จะเริ่มที่ 0 ถึง 4095เนี่ยอันนี้จะเป็นภาพ 16 บิต แปลงเป็น 8 บิต ก็คือตั้งแต่ 0 ถึง 255 ค่า 8 บิตหมายความว่า 2 ยกกำลัง 8 นะครับผม แล้วก็ภาพ 16 บิตก็จะเป็น 2 ยกกำลัง 16 นั่นเอง โอเค จากนั้นเราก็ตั้งใส่ไฟล์ของเราพื้นที่ศึกษาเข้าไป แล้วก็ <coughs> เราจะบันทึกชื่อว่าอะไร นี้ผมก็บันทึกเป็น area 8 bit tiff นะครับ จากนั้นเราก็ ทำการนำเข้าไฟล์เข้ามานะครับ แล้วก็ทำการอ่านข้อมูล ดู shape ว่ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ทำการพลอตอย่างง่ายออกมา ก็จะเป็นภาพประมาณนี้นะครับ จากนั้นมาทำการพลอตค่า ของ ความถี่นะครับ ว่าแต่ละ band เนี่ยมีลักษณะอย่างไรบ้างนะครับผม แต่ละสีก็จะแสดงเป็นแต่ละ band เลยนะครับ จากนั้นเราก็ทำการตรวจสอบข้อมูลในภาพนะครับ ว่าภาพของเรานั้นกี่ band กี่แถวกี่หลัก อยู่ในไฟล์ไหนนะครับผม แล้วก็เส้นโค้งระบบเป็นอย่างไร ผลที่ได้นะครับผมทั้งหมด 12 band ครับ อันนี้แถวหลัก แล้วก็เป็นไฟล์ GeoTIFF นะครับ แล้วก็ระบบพิกัดเป็น UGS 84โซน47 นะครับผม จากนั้นเราก็ทำการใช้ band red band เดียวนะครับ มาทำการพลอตดูว่า มีกี่แถวกี่หลักบ้าง แล้วก็โค้ดข้างบนกับข้างล่างนี่เหมือนกันครับแต่ข้างล่างมันจะสะดวกกว่านะครับ โดยที่เราไม่ต้อง ไปเปลี่ยนเลขนะครับ <coughs> band red จะเป็น band ที่ band 3นะครับผม อันนี้เราต้องเริ่มที่ลบ1 1 2 band red มันก็เลยเป็น2นะครับ แต่อันนี้เราใช้3ไปเลย ง่ายกว่า แล้วก็ทำการพลอตอย่างง่ายนะครับผม โดยใช้ matplotlib นะครับ ก็ เราทำการกำหนด array นะครับ x เท่ากับ0ถึง9โอเค แล้วก็ทำการสุ่มเลข random นะครับ นี่เป็น random สุ่มเลขแต่0ถึง10 ขึ้นมา แล้วก็ พลอตออกมาเลย y นี่0ถึง10 นะครับ แล้วก็พลอตออกมา แล้วก็ ก็จะเห็นนะครับว่าแต่ ในแต่ละ band เนี่ยก็จะมีความสูงต่ำไม่เท่ากัน อันนี้ก็จะเป็นพลอตอีกแบบหนึ่งโดยพลอตแบบจุด โดยตัว R เนี่ยจะเป็น red นะย่อมาจาก red เป็นการกำหนดสี ใช้เป็นตัว G ก็ green นะครับ ก็จุดจะเป็นสีเขียว ตัว O นี่ก็จะเป็นประเภทของจุดที่เราจะเลือก ก็จะเป็นจุดวงกลมไม่ใช่ โอเค จากนั้นเราก็ทำการ เตรียมจุด x y มา 50 จุด โอเค จากนั้นก็ทำการพลอตออกมานะครับผม โค้ดบนกับโค้ดล่างนี้จะเหมือนกันนะครับ แต่โค้ดล่างนี้จะใช้สะดวกและง่ายกว่า นะ ไม่ซับซ้อนนะครับ ไม่ต้องไปกำหนดอะไรให้ยุ่งยาก โอเค จากนั้นเราก็ทำการพลอตข้อมูล 2D ออกมาดู ก็เราจะใช้เป็น band red กับ band near นะ band red เราเริ่มที่ 2 แล้วก็ band near เริ่มที่ 7 นะครับ ก็คือ ความหมายก็คือ band red เนี่ยก็คือ band ที่ 4 แล้วก็ band near ก็คือ band ที่ 8 โอเคแบบนี้แล้วก็ทำการกำหนดค่านะครับ แล้วก็มาดู แถวหลักเท่าไหร่ จากนั้นแล้วก็ทำการพลอตออกมานะครับ แล้วก็จะเห็นว่า ค่า x กับค่า y เนี่ยสูงสุดต่ำสุดยังไม่เท่ากันนะครับ มันก็เลยจะกระจายแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการกำหนดให้ค่า y เท่ากัน ก็คือเพิ่มโค้ดในส่วนของ set x set y เข้าไป นะ เรากำหนดค่าต่ำสุดเป็น 0 สูงสุดเป็น 500 เช่นเดียวกันกับ y นะครับผม แล้วก็จะเห็นว่ากราฟเนี่ยมันเกาะกลุ่มกันละ เมื่อเทียบกับเรายังไม่ได้เซตค่าสูงสุดต่ำสุดนะครับ จากนั้นเราก็ทำการพลอต ค่าเฉลี่ยแต่ละ band โดยค่าเฉลี่ยแต่ละ band เนี่ย เราจะใช้ตั้งแต่ band 1ถึง band 12เลยนะครับ ถ้าใครมี 13 band ก็จะเป็น band 1ถึง band 14โอเค จากนั้นเราก็ทำการพลอตออกมานะครับ โดยกำหนด แถบชื่อหรือ label นั่นเองเป็น x เป็น band ที่ n นะครับ ก็คือ band ตั้งแต่ band 1ถึง band 12 จากนั้นแล้วก็กำหนด y ครับ y label เป็นอะไร เป็น reflectance นะครับ โอเค ก็จะเห็นว่าใน band 9 band 10 band 8เนี่ย จะเป็น band ที่ไวต่อพืชพันธุ์มากนะครับผมทำให้มีค่าที่สูงมาก เราจะเห็นค่าที่โดดเด่นและสูงมาก โดยพื้นที่ของเราเนี่ยจะมี ป่าที่เป็นภูเขาและส่วนใหญ่ แล้วก็จะเป็นบริเวณนี้ก็จะเป็นพื้นที่ทางการเกษตรนะ โอเคจากนั้นก็มาทำการพลอตภาพแบบ 2D กันดูบ้างนะครับ ครับมาต่อกันเลยจะเป็นการพลอตภาพแบบ 2D ดูนะครับ แล้วก็กำหนด อันนี้จะเป็นการ fix ขนาดนะครับผม จากนั้นแล้วก็ใช้ band 7ก็คือ band near infrared นะครับ ตรงนี้ใช้เป็น 7 แต่จริงๆแล้วเป็น band 8ก็คือ band near แล้วก็กำหนดสี สีตรงนี้ก็สามารถค้นหาได้เลยนะครับผม ว่าเราจะกำหนดเป็นสีอะไรครับ อันนี้ก็จะเป็นสีลักษณะนี้นะครับ ไล่ตั้งแต่ต่ำไปสูง โอเค ก็จะมีสีอื่นๆอีกนะครับ ก็ rainbow heat พวกนี้แล้วก็ใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็แค่ก็ไป ก๊อปคำมันไปแล้วก็ไปกำหนด ก็จะมีภาพลักษณะแบบนี้นะครับก็บริเวณนี้ก็จะเป็น อ่างเก็บน้ำ อ่างเก็บน้ำในจังหวัดสุโขทัยนะครับผม โอเคแล้วก็มาทำการใส่ สัญลักษณ์ให้มันนะครับ ก็เป็น color bar นะครับผม color bar ก็มันจะสอดคล้องกับ color bar ของอันนี้เหมือนกันเลยโอเค อันนี้ก็จะต่ำสุด อันนี้ก็สูงสุด เห็นนะครับ สูงสุด สูงสุดบริเวณนี้ก็จะเป็นพื้นที่ทางการเกษตรนะครับ ก็จะมี สูงสุดเลย ก็ทึบๆเลยบริเวณนี้ก็จะเป็นป่านะครับ ทึบเลย โอเคจากนั้นก็มาทำการใช้ subplot ในการพลอตข้อมูลภาพนะครับ ก็คือ เราจะทำการพลอตข้อมูลโดยกำหนดค่า สูงสุดเป็น 255 นะครับผม โดยจะทำการพลอตเป็น band near กับ band red นะครับ เราจะใช้สี gray และเป็นสีเทา โอเค จากนั้นก็ ทำการพลอตออกมาดูครับ จะเห็นว่า band near นี่ก็ ภาพมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ มันชัดนะครับ แต่มันมองยากครับ เช่นเดียวกับ band red ก็คือมองยากมาก มันจะเป็นสีขาวๆเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลองมาพลอตใหม่นะ เป็นพลอตแบบ 3D array ครับ <coughs> ก็คือเป็นการพลอตแบบ เราผสมสี เราสามารถผสมสีได้ มันก็เลยจะทำให้แบบเห็นรายละเอียดของพื้นที่ได้มากขึ้นนะครับ แตกต่างจากการใช้ช่วงคลื่นในแต่ละ band นะครับ ซึ่งแต่ละ band เนี่ยเราจะเห็นว่าเราไม่เห็นอะไรเลยเนาะ แต่ถ้าเรามาทำการพลอตแบบ 3D array เนี่ย เราจะสามารถผสมสีเองได้ แล้วก็เราก็จะสามารถเห็นรายละเอียดในพื้นที่ได้มากขึ้น โอเค จากนั้นอย่างแรกเราต้องทำการ import reshape จาก raster io.plot ก่อนนะครับผม จากนั้นเราก็ทำการ ใช้เป็น band shortwave นะครับ near และ band red shortwave ก็คือ band 12 8 แล้วก็ band 4 นะครับ จากนั้นเราก็ทำการกำหนด color ให้มันนะครับผม โอเคกำหนดค่า max ค่า min ค่า min เราเป็น0สูงสุดเป็น 255 เหมือนเดิมนะครับ color ก็ ตรงนี้จะเป็นการแปลงค่าที่ให้อยู่ในช่วง0ถึง1นะครับ ก็ ตรงนี้มากกว่า max ก็จะเป็น max val นะครับ น้อยกว่า min ก็คือจะเป็น min val นะครับผม แล้วก็ทำการปริ้นสีออกมาดูนะครับ แล้วก็ทำการปริ้นข้อมูลต่างๆออกมาดู แล้วก็จะเห็นว่า ตอนนี้เราได้ผลลัพธ์ จากการ reshape นะครับ และการเปลี่ยนค่าจุดแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาทำการคำนวณ NDVI เพื่อทำการผสมสีต่อไปนะครับผม โอเค แล้วก็ทำการผสมสีครับ โดยหลักการเหมือนกับคลิปก่อนหน้านี้ที่สอนคำนวณ NDVI นะ ก็เราจะใช้ใน band เป็น near infrared แล้วก็ band red อันนี้เราก็เอามาก่อนครับ จากนั้นเราก็ใช้สูตร NDVI เท่ากับ near ลบ red หาร near บวก red โอเค มันจะได้ค่ามา อันนี้ก็จะเป็น NDVI นะ จากนั้นเรามาทำการ พลอตภาพผลลัพธ์ดูนะครับ นี่ก็จะเป็นการกำหนดเฟรมของภาพให้อยู่ลักษณะใด โอเค อันนี้จะเป็นภาพแรกก็จะเป็นภาพที่ทำการ reshape ก็คือภาพนี้ ภาพ 2 จะเป็นภาพที่ทำการใช้สูตร NDVI นะครับ เป็นภาพ NDVI นั่นเอง ก็คือ จากนั้นเราก็ทำการโชว์ภาพ ภาพแรกกับภาพ 2 ออกมา มัน <coughs> ก็จะโชว์ภาพแรกกับภาพ 2 ออกมา ภาพแรกก็จะเป็น shortwave near red ผสมกันนะครับผม จากนั้นแล้วก็ภาพ 2 นี้ก็จะเป็น NDVI เนาะ แล้วก็จะเห็นได้ว่า ครับก็มาต่อกันจะเป็นการพลอตแบบง่ายกว่าด้านบนนะครับ ด้านบนนี้โอ้อะไรเยอะแยะหมดเลยใช่ไหมครับ อันนี้จะเป็นพลอตง่ายกว่า ก็คือเราจะใช้ raster IO ในการโชว์ภาพนะครับผม แล้วก็ทำการกำหนดเป็น band near infrared เอ้ย ใช่ครับ band near นะครับอันนี้ ว่ามันจะเป็นลำดับที่ 7 ก็คือ band near คือ band 8เนาะมาเป็น plot near ออกมานะครับ มันก็จะง่ายกว่าด้านบนโอเคจากนั้นเราก็มาทำการยืดค่านะครับ อย่างแรกเราทำการใช้ raster IO ในการ import adjust band นะครับ adjust band ก็จะเป็นการยืดค่านะครับ การยืดค่านี้ก็จะเป็นทำให้ภาพเนี่ยมีลักษณะที่คมชัดมากขึ้นนั่นเอง ก็คือในเราก็กำหนด band RGB ครับ เป็น red green blue เหมือนเดิม อันนี้เราก็ทำการกำหนดค่าครับที่เราจะยืดก็เป็น 2 ถึง 98 นั่นเอง จากนั้นเราก็ทำการยืด histogram ครับ จากนั้นเราก็ทำการ reshape ภาพออกมา reshape ภาพ การ reshape เนี่ย ภาพของเราเนี่ย เมื่อ reshape ออกมาแล้วนะครับ band เนี่ย จะไปอยู่ข้างหลัง ส่วนภาพที่เรายังไม่ได้ reshape เนี่ย band เนี่ย มันจะอยู่ข้างหน้าเนาะสังเกตง่ายๆครับผมเห็นที่มี3 band ก็ blue green red นะครับ ก็จะเอามาเปรียบเทียบภาพระหว่าง raster IO show นะครับ อันนี้ใช้ raster IO ในการ plot อันนี้ใช้ matplotlib ในการ plot นะครับโอเคภาพก็จะคมชัดมากขึ้นเนาะอันนี้ก็จะเป็นการพลอตแบบปกติทั่วไปนะครับ ใน band red green blue นะครับ อันนี้ก็จะเป็นค่าสถิติต่างๆ ก็เป็นกราฟเนาะตั้งแต่ 0 ถึง 255 อันนี้เรากำหนดค่าสูงสุดต่ำสุดนะครับ แล้วก็พลอตออกมาอันนี้ก็จะเป็นการตรวจสอบการทับซ้อนของแต่ละ band นะครับ ว่า band ไหนทับกันบ้างอะไร ก็จะสังเกตว่ามี band ที่ทับกันอยู่ครับตรงนี้ นี่ก็กระจายกระจายกระจายโอเค เดี๋ยวในคลิปหน้านะครับก็จะมาสอน training Machine Learning ในการจำแนกสิ่งปกคลุมดินโดยใช้ภาพดาวเทียม Sentinel-2 นะครับ เดี๋ยวรอดูครับผม